ทุกคนการสื่อสารเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก แต่บอกเลยว่าใครรู้เทคนิครับรองว่าปัญหาที่เคยมีการสื่อสารไม่ตรงจุด ไม่เข้าใจ เกิดความสับสนต่างๆ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลย ด้วยหลักการของธนูและกุญแจทำยังไงน่ะเหรอ ใครสนใจอยากรู้เทคนิคมารวมกันทางนี้เลย การสื่อสารเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนนั้นสื่อสารกันเวลาเจอหน้ากัน แต่การสื่อสารในงาน เช่น การให้ feedback การโน้มน้าวให้เกิดการเปลี่ยนพฤติกรรม ดูจะต้องเตรียมขั้นตอนและเตรียมข้อมูลให้เหมาะสมก่อน เอาล่ะ พร้อมกันหรือยัง รัดเข็มขัดเอาไว้ดีๆนะ เราต้องเข้าใจก่อนเลย ปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จจำเป็นต้องเลือกเวลาและสถานที่ให้เหมาะสมในการสื่อสารเรื่องนั้นๆ มีการเตรียมข้อมูลที่จำเป็นให้พร้อม และเปิดโอกาสให้มีการแสดงความคิดเห็นด้วย เราลองนึกดูสิว่าที่ผ่านมาเราละเว้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับข้อใดข้อหนึ่งไปหรือเปล่า เอาล่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ รับรองว่าคุณจะเห็นความแตกต่างกันเลย ขอย้ำนิดนึงนะครับว่ารายละเอียดอาจจะแตกต่างกันไปได้ ขึ้นอยู่กับการนำไปประยุกต์ใช้ของแต่ละบุคคล แต่ละสถานการณ์ต่างๆด้วย มาฟังหลักการธนูกันเลยนะ ที่ใช้ธนู เพราะการจำได้ขึ้นใจว่าการสื่อสารที่ต้องตรงประเด็นมากที่สุด เหมือนกับลูกธนูที่ไม่เคยวิ่งอ้อมเลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือเหตุผลที่ต้องใช้คำง่ายๆให้เข้าใจในทันที ต่อจากนั้นเราต้องทำการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอ อย่าลืมใช้วิธีที่สร้างสรรค์ด้วยล่ะ มันช่วยให้น่าสนใจมากขึ้น เช่น การใช้เทคโนโลยี อารมณ์ขัน การ์ตูน ซึ่งแต่ละวิธีตามที่คุณจะคิดได้เลย ทำให้สะดุดตา น่าจดจำ และยังต้องสร้างบรรยากาศที่ดี เปิดกว้างอีกด้วย เวลาคุณจะสื่อสารไปยังผู้รับสารน่ะ เอาล่ะ ถ้ายังจำไม่ได้ กดปุ่มย้อนกลับไปฟังอีกหลายๆรอบได้เลย ผมคอไม่แห้งหรอก ถ้าต้องการสื่อสารเพื่อให้พฤติกรรมเปลี่ยนแล้วก็ มันมีหลักการกุญแจนะ เราแค่เน้น 5 ขั้นตอนดังนี้เลย 1. เราต้องสื่อสารเชิงบวก ไม่ตำหนิไม่ว่ากล่าว แต่เป็นหลักการให้พัฒนาเพื่อความก้าวหน้าในงานและอาชีพ เพื่อความสำเร็จฟังดูแล้วใจฟูใช่ไหมล่ะ มากันที่ขั้นที่ 2 เราต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา อะไรดีบอกกล่าวกันตรงๆ โดยปรารถนาดี ไปที่ขั้นที่ 3 เราจะเน้นความชัดเจนในจุดที่ต้องการให้เปลี่ยนพฤติกรรม ใช้คำง่ายๆ เน้นกิจกรรมให้เขาอยากเปลี่ยน อ้างอิงเหตุการณ์นั้น วันนั้น เวลานั้น การประชุมนั้น อย่างเฉพาะเจาะจง ขั้นที่ 4 แน่นอนว่าการสื่อสารต้องสม่ำเสมอ เพื่อติดตามผลความก้าวหน้า ช่วยสังเกตเพื่อแก้ปัญหาอุปสรรค และสุดท้ายสำคัญมากๆ ขั้นที่ 5 ต้องสื่อสารร่วมกันอย่างมีส่วนร่วม เรารับฟังความเห็นอุปสรรค หรือสิ่งที่ต้องการการสนับสนุน เห็นไหมครับ 5 ข้อนี้เปรียบเสมือนกุญแจ ที่เราใช้ไขเปิดประตูห้องแห่งความลับ ถ้าเราเปิดห้องนี้ได้เราก็จะทลายพฤติกรรมที่ไม่ดีให้พังทลายไปหมด และร่วมสร้างพฤติกรรมที่คาดหวังได้ต่อไป เย้ ตอนนี้ทุกคนยิ้มออกแล้ว พร้อมหยิบกุญแจนี้ไปใช้กันแล้วใช่ไหม เอาล่ะ ในเคสที่ยากและซับซ้อน คุณอาจจะต้องใส่ 3 ข้อนี้เพิ่มเติมไปด้วย เหมือนใช้กุญแจดอกที่ 2 เพื่อเปิดห้องแห่งความลับ ห้องในสมุด นั่นก็คือ ความเข้าใจผู้รับสาร เข้าอกเข้าใจในสิ่งที่เขารู้สึก เข้าใจปัญหาของเขา จากนั้นสร้างแรงจูงใจ พูดถึงสิ่งที่เขาคาดหวัง ถ้าทำสำเร็จ เพื่อเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม พร้อมกับการสนับสนุนเพื่อขจัดสิ่งที่กังวลทำให้ปัญหาต่างๆ คลี่คลายลงได้ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้แน่นอนว่าไม่มีสูตรสำเร็จเหมือนใส่ซุปก้อน คนๆ แล้วแกงอร่อยได้หรอกนะ แต่นี่จะต้องเกิดจากการนำไปใช้ประยุกต์เข้าใจกับบริบท สู้ๆนะ มีอะไรให้ทีม mynewday ช่วยเหลือ ติดต่อมาได้เลย เริ่มจากในสมุด mynewday เขาเตรียมลำดับขั้นตอนไว้ให้แล้ว ว่าการสื่อสารแบบการให้ feedback และการสื่อสารเพื่อโน้มน้าวให้เปลี่ยนพฤติกรรม ต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง เพื่อให้ผู้สื่อสารมีความพร้อมที่สุด สมุด mynewday สำหรับการโค้ชเขาเตรียมลำดับขั้นตอนให้เห็นแล้วเหมือนกันว่า การสื่อสารแบบโค้ชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในงาน โดยหลังจากการสำรวจปัญหาด้วยคำถามแล้ว จะตามด้วยหลัก PPAA P กำหนดเป้าหมายที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ P เราอยู่ตำแหน่งใดห่างจากเป้าหมายอย่างไร A เราสามารถทำอะไรได้บ้าง A เราต้องทำอะไรเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพไปถึงเป้าหมายได้ตามแผน จากนั้นเราทบทวนได้เองเลยว่าสิ่งที่ทำได้ดี อะไรที่เราสามารถทำได้ดีขึ้น การสื่อสารเพื่อให้ feedback เราสามารถประเมินตนเองในเรื่องการเตรียมบรรยากาศ การสื่อสารที่เจาะจงตรงประเด็น ความสร้างสรรค์ และการแสดงความคิดเห็นจากผู้รับสาร ส่วนการสื่อสารเพื่อโน้มน้าวเปลี่ยนพฤติกรรม ต้องประเมินเรื่องการสื่อสารเชิงบวก การเข้าอกเข้าใจผู้รับสาร การสร้างแรงจูงใจในการเปลี่ยนพฤติกรรม และสำคัญที่สุด การสนับสนุนเขาเหล่านั้นอำนวยความสะดวกทำให้เปลี่ยนพฤติกรรมได้ ส่วนการสื่อสารเพื่อการโค้ชต้องประเมินตามหลัก PPAA ไปเลย ฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกต่อไป ทั้งหลักการธนูกุญแจที่ช่วยล้วงความลับที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมและ PPAA ดูพวกเขาสิ เขาสื่อสารกันได้ดีขึ้น เรียกได้ว่าดีวันดีคืน แต่อย่าลืมประเมินวัดผลกันด้วยนะ ผู้รับสารเขาพอใจและปฏิบัติตามการที่เราสื่อสารออกไปได้มากแค่ไหน หวังว่า mynewday จะช่วยให้ทุกคนมีวันที่ฉลองความสำเร็จได้เร็วขึ้น เริ่มวันนี้กันเลย เฮ้ย หลักธนูใช้เพื่อการสื่อสารแบบตรงประเด็น เข้าใจง่าย และผู้รับสารรู้ว่าสิ่งใดที่ปฏิบัตินั้นถูกต้องทำต่อได้ สิ่งใดควรหยุดปฏิบัติเช่นนั้น เพราะเหตุใดการแจ้ง feedback สื่อสารให้ทำต่อ หรือหยุดการกระทำนั้นๆ ซึ่งทำได้ทันที เข้าใจได้ทันที ไม่ต้องมีการติดตามผล ส่วนหลักการกุญแจใช้เพื่อเปิดใจผู้รับสารให้ยอมรับเหตุผลของสาร เห็นว่าผู้ส่งสารปรารถนาดี ต้องการให้เปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น ซึ่งต้องใช้เวลาติดตามผล กุญแจเสมือนการไข เปิดใจเพื่อเร่งความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หลัก PPAA ใช้สำหรับเพิ่มประสิทธิภาพในงาน ซึ่งต้องใช้เวลาในการพัฒนาตามการวิเคราะห์ผล PPAA ที่อธิบายไว้เลย ตัวอย่างขั้นตอนการโค้ชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในงาน เริ่มจากคำถามที่พาเราไปสำรวจปัญหา หรือสิ่งที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งจะต้องเริ่มจากความสัมพันธ์ที่ดีก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถได้ใจ ลูกทีมไม่ยอมเปิดใจรับการโค้ช ต่อจากนั้นเริ่มสำรวจไปพร้อมๆกันด้วยคำถาม และนำไปสู่การกำหนดเป้าหมาย แผนพัฒนา มี 3 ขั้นตอนนี้เอง จากนั้นไปที่หลัก PPAA กันอีกครั้ง พอฝึกฝนจบแล้วเรามาทำประเมินความสำเร็จของคุณกันว่า การสื่อสารดีขึ้นเพียงใด คุณโค้ชได้เก่งขึ้น ลูกทีมคุณเก่งขึ้นเพียงใด ประเมินผู้รับสารและผลลัพธ์กันเลยสิ คุณทำได้สำเร็จได้กี่ครั้ง คุณชนะคู่แข่งของคุณไหม มาสแกน QR Code เพื่อสร้างประกาศนียบัตรสรุปคะแนน เพื่อรับถ้วยรางวัลกันเลย คุณแชร์ประกาศนียบัตรนี้ให้กับคนรอบข้างได้ฉลองความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ที่ mynewday ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ขอให้ทุกคนสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นได้ทุกวัน และมีวันดีๆ มีวันใหม่ มี mynewday ที่ประสบความสำเร็จแบบนี้เริ่มกันเลยครับ บ๊ายบาย